ใจเย็นนะครับ ใจเย็น พุทธนิพพานแล้วใจเย็นนะครับใจเย็น เพราะว่าใจที่เย็นนั้นเกิดจาก การที่เป็นพุทธนิพพาน ครับด้วยลมหายใจนะครับลมหายใจนี่ ทำให้ใจเย็นนะครับลมหายใจพุทธนิพพานก็คือใจเย็นนะครับ ใจเย็นเป็นนิพพานนะครับใจเย็นกับ ทุกธาตุทุกขันธ์ นะครับใจเย็นกับ วิญญาณขันธ์กับเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ นะครับรูปขันธ์ เพราะว่ารูปก็ดีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ดี มีสภาพที่ปรุงแต่ง อยู่เองแล้วนะครับ แต่มันก็เป็นความเกิดดับ อยู่ตลอดเวลาเขาเรียกสังขารมันเกิดดับเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ใจเย็นกับสิ่งเหล่านี้นะครับเหมือนเราใจเย็นอยู่กับ เด็ก นะครับที่ ไม่รู้ภาษาเพราะว่าธาตุขันธ์อายตนะมันก็ไม่ได้รู้จักกันมันก็ไม่ได้รู้ภาษา มันไร้เดียงสา ฉะนั้นเราผู้เป็นพุทธ นิพพานจะต้องใจเย็นนะครับ ใจเย็นต่อความ รู้ความเห็น การได้ยินการสัมผัส การรับจำคิดรู้ความเข้าใจการตัดสินใจ นะครับของรูป ของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของตาหูจมูกลิ้นกายใจ ของรูปรูปกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ของดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณ เมื่อเราใจเย็นต่อ ธาตุต่อขันธ์ต่ออายตนะนะครับ ก็ใจเย็นได้มาจากพุทธะที่รู้ตื่นเบิกบานจากนิพพานนะครับพุทธะที่ว่างนิพพานที่เย็นนะครับก็รวมกันเป็นใจเย็นนะครับ เมื่อใจเย็นแล้วก็ ใจก็จะ ตั้งมั่นคล่องแคล่วกดการงานเบาอ่อนโยน นะครับใจดี นะครับ เราไม่ต้องไปทำอะไรกับธาตุขันธ์อายตนะนะครับเพราะมันเกิดดับมันเปลี่ยนแปลงของมันเอง มันเป็นธรรมชาติของมันนะครับ ใจเย็นแล้วพอเข้าใจธรรมชาติที่เป็นอตมยตา ความเป็นเช่นนั้นเองความเป็นธรรมดา เพราะความเป็นพุทธนิพพานจึงเข้าใจความเป็นอตมยตาความเป็นเช่นนั้นเอง ของ รูปของนามของธาตุของขันธ์ของอายตนะ นะครับอตัมมยตาความเป็นเช่นนั้นเองนะครับใจเย็นได้นะครับ ความเป็นเช่นนั้นเองทำให้ใจเย็นนะครับไม่ คอย ขัดขวางขัดข้อง นะคือว่าคอยควบคุมคอยบังคับคอยฝืน นะครับสังขารครับก็ไม่ต้องก็ปล่อยวางได้เลยนะครับ เพราะว่าธรรมชาติมันเป็น อย่างนั้นอยู่เองแล้วนะครับ เราก็ต้องมีหน้าที่แค่ใจเย็น นะครับใจเย็นได้ นะครับใจเย็นได้กับการเกิดขึ้น การดับไปการเข้ามาออกไปการเจริญและความเสื่อมของสังขาร นะครับที่มันมีอยู่ แล้วเป็นแล้ว นะอาจจะเรียกว่ากรรมเก่าอาจเรียกจะเรียกว่าวิบากขันธ์ นะครับก็แล้วแต่ นะครับ ใจเย็นนะครับ ใจเย็นด้วยลมหายใจ นะครับใจเย็นด้วยลมหายใจ เพราะว่าถ้าเราไม่ใจเย็น นะครับด้วยลมหายใจเนี่ยลมหายใจมันเป็นลมหายใจพุทธนิพพานคือลมหายใจที่ตื่นรู้เบิกบาน และก็ ว่างและก็หลุดพ้น นะครับ เพราะมัน หลุดพ้นนะครับเพราะมันว่างก็เลยใจเย็นได้เพราะยังไง ลมหายใจก็พาไปสู่วิมุตติคือความหลุดพ้น ลมหายใจก็พาไปสู่นิพพาน คือความ ว่างนะครับคือความ ดับเย็นนะครับพาไปสู่สุญญตาความว่าง พุทธะตื่นรู้เบิกบานนะครับ ลมหายใจ นะครับใจเย็น นะครับ เมื่อมีลมหายใจก็ต้องใจเย็นนะครับ ถ้าเราใจร้อนกับการมีลมหายใจ ก็จะยุ่งยากอีก นะครับขัดข้องอีกขัดข้องทางเทคนิคอีกนะครับมีปัญหาอีกมีเรื่อง ไม่จบอีกนะครับฉะนั้นใจเย็นกับธาตุขันธ์อายตนะ นะครับก็ใช้ลมหายใจ ทำให้เกิดวิชาวิมุตติ นะครับเกิดวิมุตติญาณทัศนะ เกิดนิพพาน นะเกิดพุทธะ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะเป็นพุทธภาวะคือความว่าง นะครับ ใจเย็นนะครับใจเย็น ใจเย็น นะครับ ใจเย็นเย็น นะครับใจที่เย็นเป็นใจที่ ใช้ในชีวิตประจำวันโดยอาศัยลมหายใจทำให้ใจเย็น นะครับ ใจเย็นด้วยลมหายใจนะครับ ถ้าใจร้อนจะไปนั่งสมาธิก็เข้าสมาธิไม่ได้เพราะใจร้อน จะรักษาศีลก็ไม่ได้เพราะใจร้อน จะเจริญภาวนาบำเพ็ญก็ไม่ได้เพราะใจร้อน ถ้าใจเย็นแล้วทานศีลภาวนา สมบูรณ์นะครับมรรคผลนิพพานสมบูรณ์ นะครับ ลาภยศสรรเสริญสุขสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ทั้งโลกทั้งธรรมไม่ขาดตกบกพร่อง ใจเย็นนะครับใจเย็น ต่อการเดินทางของ ธาตุขันธ์อายตนะ ใจเย็นต่อความเป็นอยู่เป็นมาและเป็นไป นะครับใจเย็นกับทุกสภาพทุกสภาวะทุกสถานการณ์ ทุกปรากฏการณ์ทุกเหตุการณ์ ทั้งปัจจุบันหรืออนาคต นะครับหรืออดีตภายในภายนอกใกล้ๆหยาบละเอียด กับทุกสภาวะอารมณ์ทุกสภาวะจิตทุกสภาวะ ธรรม นะครับใจเย็น พอธรรมก็เกิดดับจิตก็เกิดดับ อารมณ์ก็เกิดดับกันจะต้องใจเย็นนะครับใจเย็นเป็นนิพพาน นะครับ ใจเย็นเป็นพุทธะนะครับใจเย็นเป็นพระ นะครับฉันต้องใจเย็น อยู่แล้วนะครับใจเย็นอยู่สม่ำเสมอ นะครับใจเย็นทุกที ทุกครั้ง ทุกเวลาทุกเรื่อง นะครับใจเย็น เมื่อใจเย็น มันจะคิดก็ใจเย็นมันจะพูดก็ใจเย็นจะทำก็ใจเย็น จะสัมผัสสัมพันธ์จะดูก็ใจเย็น นะครับจะถามตอบสนทนาจะไปจะมาก็ใจเย็น จะข้ามถนนดูรถ นะครับ ดูรถดูทางดูคนนะครับดูเวลานะครับใจเย็นเพราะความใจร้อนนี่แหละเขาเรียกว่าประมาท นะครับเกิดความเสื่อมโทษทุกข์ถึงอวัยวะถึงชีวิตถึงทรัพย์สินทั้งตัวเองและผู้อื่นเพราะความใจร้อน ฉะนั้นจะต้องใจเย็น ไปไหนมาไหนทำอะไรใจเย็นไว้ก่อน นะครับนิพพานคือใจเย็นพุทธะคือใจเย็น นะครับอานาปานสติลมหายใจเข้าออกคือใจเย็น ทำทั้งหลายเนี่ยทำเพื่อที่จะให้ใจเย็นนะครับ เพราะว่าถ้าทำแล้วมันใจร้อนก็แสดงว่า มัน ทำไม่ถูกนะครับฉันจะต้องทำทุกข้อทุกหมวดทุกขันธ์ ทำเพื่อใจเย็นความไม่ประมาทก็เพื่อใจเย็น สติสัมปชัญญะก็เพื่อใจเย็นนะครับความละอายเกรงกลัวต่อบาปก็เพื่อใจเย็น สติปัฏฐานก็เพื่อใจเย็น อินทรีย์ห้า พละห้าโพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์แปดเพื่อให้ใจเย็น นะครับ การที่เราใจเย็นด้วยธรรมนะครับใจเย็นด้วยลมหายใจ นะครับช่วยให้ชีวิตเรานั้นแคล้วคลาดจากอันตราย จากกิเลสกรรมวิบาก จากโลกธรรมโลกวัชชะ นะครับใจเย็น ใจเย็นกับการเดินไปข้างหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะครับจะข้ามถนนข้ามทางม้าลาย นะครับจะขับรถขับเรือ ใช้ชีวิตทำงานทำการจะเรียนจะสอนจะสวดสร้างเผยแพร่ ปฏิบัติใจเย็นนะครับ เมื่อใจเย็นแล้ว ก็ ไม่ยุ่งยากเดือดร้อนในภายหลัง นะครับที่เรา ใจร้อนจะร้อนใจในภายหลังทุกครั้งไม่ว่าเรื่องอะไร ฉะนั้นต้องใจเย็นกับทุกเรื่องทั้งเรื่องที่ น่าชอบใจไม่น่าชอบใจพอใจไม่พอใจถูกใจไม่ถูกใจเหมาะไม่เหมาะควรไม่ควรยุ่งเกี่ยวหรือไม่ยุ่งเกี่ยว นะครับมีค่าไม่มีค่าให้การให้เกียรติให้กิน ให้ความสะดวกสบายจะเข้าใจไม่เข้าใจรู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็ใจเย็นไว้ตั้งเราตั้งเขา เมื่อใจเย็นแล้ว มันจะไม่มีปัญหาทีหลัง นะครับไม่มีเรื่องทีหลัง ไม่ต้องมาเสียอารมณ์เสียความตั้งใจเสียความรู้สึกไม่ต้องมาคิดมากไม่ต้องเป็นเวรเป็นกรรม ไม่ต้องเป็น โทษเป็นทุกข์นะครับไม่ต้องติดคุกติดตาราง นะครับไม่ต้องมีเจ้ากรรมนายเวรไม่ต้องมีมารไม่ต้อง มีศัตรู นะครับ ใจเย็น ใจเย็นไว้ก่อนนะครับ เมื่อใจเย็นแล้วก็อุ่นใจได้สบายใจได้นะครับ การที่เราไม่สบายใจเราไม่มีความสุขใจก็เพราะใจเราร้อน จะเริ่มที่เริ่มต้นที่ใจเย็น นะครับเริ่มต้นที่ใจเย็น เมื่อเราเริ่มต้นที่ใจเย็นแล้วทุกก้าวย่าง นะครับทุกเวลาทุกอารมณ์ทุกความรู้สึกทุกความนึกคิด นะครับทุกจิตทุกใจ ก็จะไม่ทุกข์นะครับ เราก็จะเย็นได้ นิพพานใจเย็นนะครับใจเย็น ใจเย็น ถึงที่ใจเย็นถึงที่สุดใจเย็นนะครับเมื่อใจเย็นแล้วก็ ดีแล้วนะครับดีแล้วมันจะเก่งแล้วมันจะแก่กล้าแล้วนะครับมันจะได้ผลนะครับถ้าใจเย็น มันจะไม่เสียผลประโยชน์ นะครับไม่ขัดแย้ง นะครับ ไม่ทุรนทุรายไม่ทุกข์ทรมานไม่เหนื่อย นะครับใจเย็นและมีกำลังใจ กำลัง กายกำลังใจดีนะครับใช้ชีวิตก็จะปลอดภัย มีความสุขมีทรัพย์นะครับมีประโยชน์ นะครับแล้วก็พ้นจากอบายต่างๆได้ นะครับก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขทรัพย์และนิพพาน นะครับใจเย็นนะครับใจเย็น กับทุกเรื่องราวกับทุกภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ ซึ่งทำทันบ้างไม่ทันบ้างทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องคน เรื่องเวลาเรื่องเหตุปัจจัยต่างๆก็ให้อาศัยว่าใจเย็นนะครับก็จะผ่าน ทุกภาระหน้าที่ความรับผิดชอบทุกเวลาไปได้ อย่างราบเรียบเรียบร้อย นะครับ ใจเย็นนะครับใจเย็นได้นะครับก็สำเร็จสมหวังนะครับใจเย็น เพราะคนที่ใจเย็นนั้นคือคนที่เป็นพุทธะ คนที่เป็นพุทธนิพพาน คนที่ ไม่กังวลไม่ยึดถือนะครับคนที่ปล่อยวางได้ นะครับใจเย็นแล้วมันยึดมันนิ่งมันหนักแน่นมันมั่นคง นะครับมันเด็ดเดี่ยวมันฉับพลัน ในการคิด ตัดสินใจ จะเอาจะได้จะมีจะเป็นจะซื้อจ่ายแลกเปลี่ยนจะไปมาหาสู่จะเป็นอยู่เป็นมาเป็นไป ก็ใจเย็นไว้ก่อน ทุกครั้งที่เราใจเย็นนะครับมันจะมีผลดีตามมาเสมอ ฉะนั้นใจเย็นไว้นะมีความปลอดภัยมีความแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งหลาย ประสบโชคดีนะครับฉันใจเย็น นะครับว่าเมื่อเราใจเย็นเป็นการสำรวมระวัง ไม่ต้องอาบัติไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมไม่ผิดกฎหมายผิดกฎระเบียบกติกามารยาทในสังคม ที่สำคัญคือมันจะไม่เสียใจเสียอารมณ์และเสียความรู้สึกเสียความตั้งใจทีหลัง นะครับจะได้ไม่เหนื่อยคันให้เรานั้น ใจเย็น นะครับใจเย็น ได้ยิ่งดีนะครับ ใจเย็นตลอดเลยนะครับมีอะไรก็ใจเย็นไว้ก่อน นะครับใจเย็นมีเรื่องอะไรก็ใจเย็นไว้ก่อน นะครับสิ่งที่เราพบเจอแล้วมันไม่สะอาดไม่สว่างไม่สะดวกไม่สบายไม่ชอบไม่ถูกใจไม่พอใจไม่ทำให้หงุดหงิดรำคาญฟุ้งซ่าน นะครับก็ใจเย็นไว้ เมื่อใจเย็นแล้วสิ่งที่ดีก็อย่าไปใจร้อนที่จะเอาจะได้จะมีจะเป็นจะ เพลิดเพลินนะครับใจเย็นทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีสิ่งที่น่าปรารถนาและไม่น่าปรารถนา สิ่งที่ชอบใจและไม่ชอบใจถูกใจและไม่ถูกใจ นะครับใจเย็น ใจเย็นแล้วก็ชนะแหละเขาเรียกว่าชนะทุกข์ นะครับชนะปัญหาชนะอุปสรรค นะครับชนะภาระหน้าที่และความรับผิดชอบ ใจเย็นแล้วชนะ นะครับ ก็จะไม่แพ้ นะครับ ผู้ชนะคือผู้ที่ใจเย็นนะชนะชีวิตได้ ชนะกรรมกิเลสวิบากชนะโลกธรรมได้นะครับงั้นต้องใจเย็น ใจเย็น นะครับใจเย็นเป็นพุทธะ นะครับใจเย็นเป็นพระ นิพพานนะครับ ใจเย็นนะครับพุทธนิพพานต้องใจเย็น นะครับใจเย็นสม่ำเสมอคงที่ นะครับไม่เล่าร้อน ไม่เดือดร้อนไม่ทุกข์ร้อน นะครับ นะครับฉะนั้นเราต้องใจเย็นสม่ำเสมอทุกลมหายใจเข้าออกนะครับใจเย็นด้วยลมหายใจเข้าออกนะครับใจเย็น ดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ แล้วก็จะมีประโยชน์สาระกับชีวิตนะครับ ก็ได้สิ่งดีๆไม่ใจเย็นแล้วนะครับ